ไฟไหม้รถยนต์ประกันคุ้มครองหรือไม่ สวัสดีครับ พบกับประกันทันเวลาโดยพี่กันจาก S in Life Group นะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องประกันภัยรถยนต์นะครับ กรณีที่เกิดรถไฟไหม้ประกันคุ้มครองหรือไม่นะครับ รถใหม่ไหม้นะครับ หรือไหม้เสร็จใหม่ๆนะครับ ประกันคุ้มครองไหม โดยปกติแล้วนะครับ ประกันประเภทหนึ่ง ประเภทสอง แล้วก็สองบวกก็จะให้ความคุ้มครองเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว ส่วนประกันประเภทอื่นๆนะครับ ก็ต้องไปดูว่าคุณได้ซื้อประกันความคุ้มครองความเสียหายจากไฟไหม้ไปด้วยหรือเปล่านะครับ ทีนี้เมื่อเกิดเหตุไฟไหม้นะครับ ตามภาพข่าวที่ส่งมานะครับ ไฟไหม้ใหม่ๆเมื่อมีเกิดเหตุมีการแจ้งเหตุเข้าไป บริษัทประกันก็จะส่งพนักงานเคลมออกมาสำรวจความเสียหายนะครับ แล้วก็รถยกก็จะนำยกรถไปที่อู่ อู่ก็มีหน้าที่ในการจัดซ่อมหรือเปลี่ยนชิ้นส่วน เปลี่ยนอะไหล่แล้วแต่กรณีที่เสียหาย เพื่อให้รถกลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับ เว้นเสียแต่ว่ารถเรามีความเสียหายเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัยนะครับ บริษัทประกันก็จะคืนทุนประกันภัยให้กับเราเท่าที่ระบุไว้ในตารางกรมธรรม์ในช่องที่สองนะครับ ก็คือตรงกลางของหน้าตารางกรมธรรม์ส่วนจะจ่ายคืนให้กับใครนะครับ ก็ต้องไปดูในช่องของผู้รับประโยชน์นะครับ ไฟไหม้รถไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดนะครับ ถ้าได้ซื้อประกันความคุ้มครองไว้ประกันก็ต้องดูแล ส่วนสองบวกนะครับ ก็จะมีเงื่อนไขบางอย่าง ประกันภัยไม่คุ้มครอง ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ